คำเตือน เนื้อหานี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ดี เฮ้ย เล็กก็อยากแจกกุหลาบทำยังไงดีนะงั้นก่อนอื่นต้องหาชุดเท่ๆก่อนเลย เฮ้ย เข้ามานี่เลยแบบ WKC OUTFIT DESIGN โอพระเจ้า ลิงก์แบบยูทูบภูเขาเป็นพอเข้ามาเสร็จแล้วยังไงดีแล้วยังไงดี teleport เลยน้อง colorful เลยดีวะ colorful 26เลย มีตัวผู้ชายไหมครับ โอ้ผู้ชายหรือผู้หญิงวะ โอ้โห ตัวนี้ก็เร้าใจดีนะครับเซนเซก็ตัวอีแล้วก็ซื้อของตามนี้ได้เลยครับคนดูไปเลยครับ ในงบ 394 Robux อะครับน้องๆ ก็ซื้อไปดีครับ ผมจะไปแจกดอกไม้กับสาวๆคุณก็จะไม่เอามิวเร็วผมจะไม่ใส่หน้านะครับ ผมจะไม่ซื้ออะไรที่เป็นหน้านะครับคนดูเพราะว่าเดี๋ยวผมจะใช้เป็นหัวเลโก้นะครับเสียงกูเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้ยกูจะเลอ โอ้พอซื้อของที่ต้องการทั้งหมดเสร็จกดปุ่มสีเขียวด้านซ้ายบนแล้วก็กดโอเคนะคนดูเย็ดโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับว่าผมกด save ไปแล้วจะได้มันหรือเปล่าโย่ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว ผมจะใส่นี่นะครับ แล้วก็มันเหมือนจะต้องใส่ทรงผมอีกได้แล้ว ผมจะแต่งตัวแบบนี้นะครับ ไปมอบดอกกุหลาบใน map จุดพักใจนะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนอื่นนะครับผมคุณผู้ชม นะครับผมสวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติเขียกผู้มีแขกทุกคนเลยนะครับในวันนี้นะครับผมจะเอาดอกกุหลาบช่อใหญ่นะครับผมช่อเบิ่มๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมเอาไว้มอบให้กับสาวนะครับผมโดยที่วันนี้เราจะไม่เลื้อนอะไรมากนะครับผมจะไปบอกว่า Happy Valentine นะครับเพราะว่าวันที่ผมอัดคลิปคือวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์โอ้ยใครวะไว้โอเคกดไลค์คลิปนี้ด้วยไปดูกัน มารู้ช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า 700,000 คน ครบวงจรปลอดภัยและสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะ ไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันที และยังมีไอดีไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบ การันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลย และที่สำคัญมารุช็อปรับกด game pass ซะด้วย ตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง Blox Fruits โอ้โห สุดยอดเลยนะหอม อย่าลืมนะครับ ถูกไวชัวร์ต้องมารุช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have CPU คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have CPU มาแล้วและดอกไม้ที่ผมว่าคืนนี้ครับเอ้ย เอ้า แล้วทำไมตัวกูยังอยู่ตรงเนี้ยอ๋อ ขายดอกไม้ตัวกูขายดอกไม้น้องๆครับ เข้ามาในจุดพักใจตอนนี้สามารถกดตัว E เพื่อซื้อดอกกุหลาบได้นะครับ แล้วก็ไปมอบกับคนที่เราต้องการเสียให้ อะไรแบบนั้นนะครับคนดู แต่ว่าดอกใหญ่จะไม่มีขายนะครับ ดอกใหญ่จะต้องมาจากผมเท่านั้น ถ้าสมมติว่าคุณเห็นว่าใครมีดอกใหญ่แบบนี้นะครับ รู้ไว้เลย มาจากกูไอ้นาง สวัสดีครับเธอ สวัสดีครับสวยๆเฮ้ย
ผู้ชายครับ
นายดูเรานายดูเราเหมือนคนนี้ปะเหมือนปะ
เหมือนมิสเตอร์บิดอะ
มันจะปิดฮะอะไรกูเป็นเลโก้
อ่ะให้
เฮ้ย นายให้ดอกกุหลาบเรา เราให้ดอกใหญ่เอาป่ะแบบดอกแบบเนี้ยเอาป่ะ
เอา
เรากดให้ไม่ติดเธอแป๊บนึงนะเธอเดินมาตรงนี้ดิ
แอดมินเหรอ
นายเป็นผู้หญิงนายเป็นผู้ชายเนี่ย นายเป็นเกย์เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงรีตัวแป๊บนึงนะ มาเดี๋ยวลองดูดิ เฮ้ย เราให้
อันนี้เป็นแอดมินเหรอ
เราไม่ใช่แอดมินแต่เราเป็นแอดมวย Happy Valentine's Day นะสุดหล่อเราเป็นผู้ชายจริงเหรอ พูดจุมั่วดิ อุ้ยขอบคุณครับ
เฮียอันต้องกี้มึง
เฮ้ยมึงพูดอะไรวะสุดหล่อ
อะไรนะพี่
เอาเฮ้ยนายดูหน้าเราเหมือนคนนี้ปะ
พี่น้องเลยอะพี่น้อง
ไม่เหมือนเลยพี่เหลืองกว่าเยอะเลยอะ
จริงเหรอเหลืองกว่าเยอะเลยเหรอวะเฮ้ย Happy Valentine's Day ไว้หนุ่มน้อยอยากได้ดอกกุหลาบปะ
อยากได้สักดอกอะพี่
เอาอยากได้ดอกแบบใหญ่ขนาดนี้เลยวะ
เล็กไปพี่เล็กไป
เล็กไปอะไรก็จับทั้งหมดนั่นนะยัดเลยหนุ่ม
เอามา
เฮ้ยมึงเลิกงอแงดิไอ้เหี้ยกูซื้อให้ก็ได้วะ
ดอกใหญ่มันเอายังไงวะ
ดอกใหญ่มันเอาไม่ได้ครับน้องสาวพูดจุ๊บมวยให้ฟังดิครับแล้วหนูก็จะเป็นคนเดียวในแบบที่มีดอกไม้ใหญ่ขนาดนี้
แล้วผมพูดจุ๊บมวยนี่ผมได้ดอกไม้ไหมเนี่ย
อ่ะพูดดิพูด
ผมไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยหมวกแดงมันอ่อนว่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงซื้ออันนี้อันใหญ่ไม่ได้วะ
ซื้อไม่ได้หรอครับน้องสาวมันมีเฉพาะพี่ครับเอาไปเลยครับได้ดอกไม้โคตรเบิ่มเลยอะได้ดอกไม้เบิ่มมานาย
ยักย้ายอ่ะ
ยักย้าย <laughs> ยักย้ายเลยแล้วมันแบบคนอื่นเขาไม่มีด้วยนะมีนายมีคนเดียวนายเท่ว่ะ
เอาไว้แล้วคุณเอามาไงอ่ะ
เราเอาออกมาจากไอ้เนี่ยเฮ้ยเราไปหาสาวดีกว่าเราเลิกคุยกับนายแล้วไออ่อนเฮ้ยนาย
อะไรพี่
Happy Valentine's Day เอาไปหนุ่ม
พี่ไม่ให้ดอกไม้ใหญ่ผมอ่ะผมหันไปหาอันเล็กแล้วอ่ะ
พี่ส่งไปให้แล้วครับน้องชายน้องสาว Happy Valentine's Day นะครับจุ๊บ
พี่ผมถามหน่อยพี่
มึงนี่แย่งซีนพูดทำไมวะน้องสาวครับ Happy Valentine's Day ครับ
Happy Valentine ครับสวย
ไปละน้อง
เฮ้ยพี่ชนกูพี่ชนกูเหรอเฮ้ยเฮ้ยชนกูเฮ้ยกูไม่ไปเอ้า
เฮ้ย
โดนโกงเลยน้องโอ้ขอโทษทีครับพอดีเมื่อกี้ผมเผลอโดนเผลอชนไปแล้วครับสุดหล่อ
ไม่เป็นไรเขาเป็นคนดังปะเนี่ย
คนหล่อคนหล่อ Happy Valentine's Day นะครับ
พี่เป็นใครวะพี่ตัวเหลืองๆนะพี่
พี่เป็นความรักยังไงล่ะครับน้องสวย Happy Valentine's Day นะครับ
เขาเป็นคนดังปะเนี่ยมึง search ชื่อเขาดิ
พี่ไม่ใช่คนดำครับ
พี่ไม่ใช่ พี่
พี่ไม่ใช่ไอ้สัตว์เหยียดที่แบบอุ้ยว่าไงครับน้องสาวคือหลังพี่ไหมครับ อุ้ยเฮ้ยดูดิน้องชายกำดีตังเลย
โอ้ยนี่เขาก็เป็นไอ้นี่นี่ไอ้ยูทูบเบอร์ปะเนี่ย
ผมเป็นสลิมเจอร์เอาดอกไม้แปะกบเอ้ย
โอ้ยเขินแล้วครับเนี่ย
อุ้ยเฮ้ยปัญญาอ่อนเลยวะน้อง
พี่เป็นยูทูบเบอร์เหรอพี่เราเจอชื่อ
ไม่ไอพี่เขาเป็น VTuber
พี่ไม่ใช่ VTuber น้องไอ้
อ๋อช่องพี่เขามีผู้ติดตาม 5,000 กว่าคนนี่
โอ้แม่ง drop กูไปประมาณพันเท่าอ่ะ
ใช่ป่าวะเฮ้ย500,000
กูเสียใจว่ะไอ้เอ้ยกูทำมาตั้ง10 ปีบอกกู 5,000น้องสาวตัวขาวเสื้อชมพูครับพูดจุ๊บมั่วให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
แล้วพี่ชื่อช่องอะไรอ่ะพี่
อุ้ยไอ้กบไอ้มึงพูดแต่เขา นี่เลยเจอคนแปลกหน้าพวกกูใส่เลยมึงดูนะสวัสดีครับผมขอเต้นด้วยคนได้ไหมครับพี่
ได้เลยครับพี่ได้เลย
เฮ้ยสวัสดีครับผมชื่อไอซ์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
Happy วัน Valentine's Day นะครับ
ค่ะ Happy Valentine Day ครับ
อยากได้ดอกไม้ไหมครับ
มีแล้วพี่
ดอกไม้อันเล็กกันเหรอครับ นี่เอาดอกนี้ไหมครับ พี่ให้ไปแล้วนะครับเอาไปคนละดอกพูดจุ๊บมั่วให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวผมให้ดูนางฟ้า
ไม่อะไร พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอา
พูดให้ฟังหน่อยนะอันนี้เราอยู่กับแฟนเหรอแฟนอยู่ข้างๆเหรอครับเนี่ย
เขาฟังอยู่พี่
เขาฟังอยู่เหรอเอ้ยนายเราขอแค่คำว่าจุ๊บมั่วได้ไหมอ่ะ เราไม่ได้จะจีบนะเว้ยเราแค่อยากพูดจุ๊บมั่วเองอ่ะนายเข้าใจหน่อยดิเราเป็นแค่เลโก้เองถือสากันเลโก้เหรอวะถือสากันตัวต่อนะนายบ้าปะเนี่ย
ไม่ได้เขาเราไม่ได้
อะไรอ่ะนายเราเป็นแค่เลโก้เองนายถือสากับตัวต่อนายบ้าแล้วเนี่ย
นี่คนดังปะวะ
สวัสดีครับ
คนดังเหรอ
ในกระเป๋าผมมีดอกไม้
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ Happy Valentine หัวใครด้วยหัวเคนะครับผมส่งไปให้แล้ว มันไม่มีขายนะครับแบบดอกใหญ่ครับถ้าสมมติว่าอยากได้ต้องมาเอานะครับ
โอ้ยขอบคุณมากพี่หนูปล้นได้ไหมหนูเอาเลยนะ
เฮ้ยถ้าหนูอยากเอาได้เลยพี่พร้อมเสียเอาเสมอ
ไม่ได้เอาพี่พี่เอาดอกไม้พี่
อ๋อโอเค ได้ยินอย่างนั้นพี่ก็โล่งอก
พี่ครับเอาเมดไหมครับ
เอาอะไรนะครับเอาครับสวัสดีครับน้องเมด
สวัสดีครับ
อุ้ย ไอเมดตัวนี้มันลายกาดเฮ้ยแสงอุสา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะพี่มีอะไรจะให้เว้ย ให้นิ้วเลยนาง
เย้
โอ้โห
เฮ้ยคนใส่ชุดแสงอุสาตะโกนให้ฟังหน่อยดิ
คือพี่อยากได้ใช่ไหมพี่อยากได้หลายๆดอกใช่ไหมเข้าใจได้
พี่ไม่ได้ต้องการหลายดอกพี่ต้องการใครสักคนที่พูดว่าจุ๊บมั่วได้
อ้าวพี่หนูพูดได้พี่หนูพูดได้
เฮ้ยจริงเหรอครับ
จุ๊บมั่ว
เฮ้ยอันนี้หนูโสดอยู่หรือเปล่า
โอ้โหโอ้โห
ถ้าสมมุติว่าหนูโสดเนี่ยไม่ใช่ทางพี่ทางพี่นี่ชอบคนมีแฟนอยู่แล้วเอ้ยหนุ่มคนนั้นดู stream อยู่วะเมื่อไหร่แฟนเราจะพูดจุ๊บมั่วไหน
ฮะอะไรแฟนไหนคนไหนพี่
น้องสาวเราอะ
ไหนจุ๊บมั่วทีซีที่รักแหมจุ๊บไม่เอา
เห็นป่ะเห็นป่ะแฟนเขาไม่ให้พูดเว้ยนี่เธอใส่ใจไอ้หนุ่มกางเกงแบทแมนมากกว่าเลโก้อย่างนั้นเหรอ
ใส่ใจอะไรพี่กางเกงแบทแมนไม่ใช่ผัวหนู
อ้าวไอ้แบทแมนส้นนี่มันคือใครวะเฮ้ยหนุ่ม
เขาไม่มีไมค์เขาไม่ได้ยินนะ
โอ้ดูดิดูดิดูดิเขาไม่มีไม้ด้วยไอ้เลโก้ไม่มีไม้เอ้ย
ไอพี่อย่าบูลลี่
โอ้บูลลี่เกินอันนี้เกินนะ
ไอ้เลโก้ไม่มีกล่องเสียงไม่ได้บูลลี่หรอกครับน้องสาวแต่แบบ
ค่าเทียมแหมจุ๊บ
อุ้ยดูดิดูดิดูดิเขาจุ๊บมั่วกันด้วยไอ้นี่นี่ตามสัญญามีคนพูดจุ๊บมั่ว
ขออีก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 เอามาเอามาพี่ไม่พอไม่พอไม่พอขออีกขออีก
ขออะไรอีกหนูเป็นอะไรเนี่ยหนูดีดจัดเลย
เอาพี่เอ้ยไม่ใช่แล้วกูไม่ใช่ไรพอกูตอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มัน โอ้เรื่องของมึงเรื่องของมึงไม่ต้องขึ้นมาไอ้ กล่าวหากูไอ้เหี้ย
นายจ้าจะเพิ่งหญิงเจ้าสาวนายจ้าเลยนั้นนะ
เฮ้ยมึงดูตัวกูดิเหมือนบูบูลินเป็นกระเทยเลย
อันนี้บูบูลินที่จะไปโผล่ในเดดพูลภาคใหม่เยอะเนี่ย
ถูกถูกถูกเนี่ยกูมีกรงเล็บอะกรงเล็บยันขนตา
ก็คือคนแสดงบูบูลินก็คือ WKC เหมือนกัน
แมนแมนแมน
ค่าตัวแล้วจะถูก
ค่าตัวไม่ถูกครับนี่แพงผมแพงกว่าโรเบิร์ตดาวนิงจูเนียร์อีกนะครับเนี่ยเฮ้ยสวัสดีถึงนายจะน่ากลัวแต่เรามีดอกไม้ให้นายนะเอาดอกไม้ไปเรารักนายนะ นายผี
เป็นสิครับคุณ
แชร์ไข่สาขาเลย
เฮ้ยไพ่เสือเลยน้องเฮ้ยรู้ละทำไมถึงได้ออกช่องเพราะเป็นไพ่เสือนี่เองเฮ้ยนายอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
ซันเดย์วิตันเหรอฮะ
แล้วอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
ชื่อเดวิด
สเนเปอร์ตา
แล้วอันเนี้ยนาย
แฟรี่เหรอแฟรี่
เฮ้ยไพ่สวนจีบนางฟ้าตัวนี้หน่อยดิ
ไงจ้าสวยคือสวรรค์ชั้นไหนมาจ้ะเนี่ย เอามา
ท่านไม่ใช่จริงด้วย
อุ้ยมันจุ๊บคิมุโกะนางฟ้า
มุโก
คิมุโกะ ก็ประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับเป็นยังไงครับชอบกันไหมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนมากๆนะครับผม see you บ๊ายบายนะจุ๊บมั่วอุ้ม